สวัสดีนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อพีทนะคะ ปัจจุบันนี้อายุ 37 ปีแล้วนะคะ แต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกแล้วนะคะ มีลูกทั้งหมด 4 คน 4 คนเลยนะคะ 4 คน สิ่งที่เจอนะคะ ก็คืออายุมาก ลูกก็เยอะนะคะ สิ่งที่เจอก็คือ 1 นะคะ ลุกเดินยืนกระดูกดัง เสียงดังแบบได้ยินชัดเจนมากนะคะ 2 ก็คือปวดประจำเดือนนะคะ ทุกครั้งที่เป็นประจำเดือนจะปวดมดลูกมากๆเลยนะคะ 3 ที่เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นอะไรที่ก่อนที่จะเจอเจ้าวีโนนี้ก็คือรักษาแค่บรรเทาอาการ ปวดก็หาหมอทานยา หาหมอทานยาแค่นั้นนะคะ แต่ตั้งแต่มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์จริงๆเลยนะคะ วันนี้ที่กล้ามาพูดตรงนี้เพราะว่าเป็นคนทานเองและได้ผลลัพธ์เองนะคะ ถึงได้กล้าบอกต่อจริงๆนะคะ ว่าได้รับสิ่งนี้จริงๆนะคะ จากการทานเอง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมที่ผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะ ทดลองมาแล้วนะคะ ว่าสามารถนะคะ ดูดซึมเข้าสู่เซลล์ของเราได้ถึง 90% เลยนะคะ เข้าสู่เซลล์ลึกได้ถึง 90% วีโนไม่ใช่ยานะคะ ไม่ใช่ยานะคะ แต่เป็นนะคะ ตัวที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็ยับยั้งนะคะ ป้องกันนะคะ สิ่งที่อาการที่เราเป็นนะคะ อย่างเช่นปวดอักเสบตามไขข้อกระดูกนะคะ โรครูมาตอยด์นะคะ โรคสะเก็ดเงินนะคะ โรค SLE นะคะ โรคอาการปวดประจำเดือนนะคะ ปวดไมเกรนนะคะ ปวดกระเพาะอาหารนะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับวีโนขวดนี้นะคะ พีททานวีโนขวดนี้ สามสิ่งที่พีทเป็นกล้าพูดได้เลยว่าหายจริงๆนะคะ เขาจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น จนปัจจุบันนี้นะคะ ทิ้งช่วงห่างไปเรื่อยๆ จนตอนนี้กล้าพูดเลยว่าปวดประจำเดือนไม่มีนะคะ เป็นกระเพาะอาหาร เป็นแผลกระเพาะไม่เป็นแล้วนะคะ สามารถกลับมาทานอาหารได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาการลุกเดินมีเสียงกระดูกลั่นไม่เป็นแล้วนะคะ จากการที่เรามีลูกเยอะนะคะ ลูกดึงแคลเซียมไปไม่เป็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากมานะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคนที่ได้รับชมคลิปนี้จากพีทนะคะ ไปหาซื้อนะคะ มาให้คนที่เรารักนะคะ ได้ทานกันนะคะ รวมถึงตัวท่านเองด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ การรักษาหลังจากที่เป็นแล้วมันไม่ดีเลยนะคะ มันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะคะ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราดูแลตัวเองตั้งแต่แรกเริ่ม ตั้งแต่ต้น ป้องกันและเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ ตั้งแต่ยังไม่เป็นนะคะ มันดีกว่าแน่นอนนะคะ วันนี้ฝากด้วยนะคะสำหรับวีโนตัวนี้นะคะ วันละ 2 เวลานะคะ ครั้งละ 3 ปั๊มเท่านั้น พกพาง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกสบาย รสชาติทานง่ายมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ วีโนนะคะ